แต่วันนี้อยู่กับวอลแคนเทเลทับบี้แล้วตอนนี้
ลูกนี้ผมเอา บี หกสาม เอ ไปดีกว่าทำก้อนหมดเอาตังค์หน่อย
เรียบร้อย
เอ้ยเข้าแคป
เอ้ยเอ็ก บี วี เอ็ม ทำตัวเป็นประโยชน์ดิ
อะไรวะ
ยิงขู่มันยิงขู่มันให้เรารู้ว่าเรา บี วี เอ็ม
จีเนียสหรือเปล่าวะ
ถ้ายิงขู่มันหรือยิงเรียกมันวะ
อันนี้คือพิกเธอไม่ได้ตกใส่ตัว
เออทางขวาทางขวาด้านบน
ขวาขวาขวาโอ้ยมีตุ๊กตาหมีด้วย
ยังจะสบายดีอะไร
ซ้ายมือ
มาแล้วเห็นมาแล้วจ้า
บนหัวสองลำ
มาแล้วสองลำตาตูดตาตูด
เคนปรับไฮดรอลิกทำไมวะ
ตาตูดโอ้ยไม่รอด
โอ้แม่งยิงศพซ้ำด้วยมันคงบอกไอ้พวกที่นี่กระจอกมากเลยอย่างเงี้ยแม่กระจอก
ยังมีรถทางสงครามโลกนั้นนะ
โคตรไกล
เราอันนี้เราเข้าคือมันก็เข้าใจได้นะเพราะสยามนายกับแคของเราดูไซส์จำนวนผู้เล่นดิแล้วก็ดูไซส์จำนวนสมาชิก
ใช่
และที่สำคัญเราไม่ได้บอกเมื่อวานเพราะคนมันไม่พอไม่ใช่ไม่พอคือมีแต่คนมีแต่คนถ้าถ้าเราเล่นอ่ะมันจะมีรถโปรทูปนมาครึ่งทีมอ่ะ
ฮะ
เขาเรียกว่ารถ reserve ไปเรียกรถสำรอง
รถ reserve นางสำรองอะ
กองกองทัพรถเปิดประทุน
ก็รู้ใช่ไหมเลยก็เอ็มยี่สี่มันยิ่งใหญ่ขนาดไหน
คนต้องมีทางค้าซ่อมอ่ะต้องมาเล่นรถปีที่ห้า
เออ
ไกลเนอะ
เกิดใกล้เกิดใกล้
ระวังระวังมันเปลี่ยนแผนระวังด้วย
เดี๋ยวอ่าเจ็บเจ็บบินหาทอกับ panzer ให้หน่อยถ้า clan เดิม
ไปชาลีบาโวกันเฮ้ยแปดสิบยูน่ารัก
บินบินขึ้นเลยเตรียมตัวขึ้นหน้าผาเตรียมตัว
นี่ฮัสเซีย
โอเคขอขอ mark ไว้
คันเดียวเหรอหาอีก
Armor piercing
มีใครมีใครค่อยๆ
ได้
ออทอ
สลัดนะ
ออทอไม่ทอเปลี่ยนเป็น คิว เอ็น แทน
โอเคทุกคนเล็งภาคพื้นถ้าเจอฮอก็แบ่งกัน
สลัดกระบอก
เดี๋ยวผมยิง panzer
panzer อันนี้ คิว เอ็น ห้า
ผมยิง panzer ผมยิง panzer
รอรอตักคอเยอะเลยที่เนี่ย
มีฮอมีฮอมีฮอ
เสียงจรวดขวามือ
เครื่องบินเครื่องบินมา
ขามันล่วงรถฟัก
เอฟ สิบสี่
เซียไม่ใช่แพนเซีย
panzer ตาย panzer ตาย
บีเก้าปะ
นี่ คิว เอ็น ยิงน้อยรอด
เครื่องบินหนึ่งเครื่องบินหนึ่ง เอฟ โฟร์ เอส เอฟ โฟร์
ขามันเสียทรง
อ่าตอนนี้ฮอทุกลำบินสูงเลยฮอทุกลำบินสูง
โดนผมโดนผมโดน
อาร์ตี้ลงอาร์ตี้ลงมีคน spot เรามีคน spot เรา
กิโลยิงกิโลไปแล้วกิโลไปแล้ว
มีเลเพิร์ดแล้วก็มีนั่นนะ บี วี เอ็ม
เลเพิร์ดตรงไหน
ซ้ายมือซ้ายมือ
มันมีห้าสองนะ
เดี๋ยวนะอาปาเช่มีสติงเกอร์เราออยทูแอร์มาด้วยสุดจัด
จะนอน
มีสติงเกอร์แล้วมีเอเอด้วย
เพียวเพียวระวังมีคาห้าสอง
กันหมามันกัด
เอ ดับเบิลยู พี เค เอส
แล้วคาห้าสองยิงได้
เอาจริงมันออกแบบเพื่อป้องกันภัยทางอากาศโจมตีพวก
สอง
อาเอ
โอเคเก็บหมดพอแล้วจีจีแล้วเราไม่มีเอเอ
แย่แล้ว
ไม่งั้นไอ้ตาต่อไปรู้แล้วว่าไอเอ็กห้ามเล่นที่แปดสิบยูต่อไปต้องเล่น panzer ตลอดจนกว่าจะจบ raid
พี่พี่ไปกดทองเอาคาห้าสองเป็น top แม่งเลยดีไหม
เจอแล้วเจอแล้วแล้วอยู่นี่
What is ความแตกต่าง
มีตรงบีไหมตรงบีไหม
เล็บปดอยู่นี่เล็บปดอยู่นี่
มันจะเป็น what is different นะความแตกต่างคืออะไรถ้าแต่คนรถทองแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ผลรถทองไอ้ระบบ
เออเลเพิร์ดเลเพิร์ดโอ้ยเซิร์ฟปิงเซิร์ฟปิง
นี่จากการคำนวณแล้วมัน
โอ้โห
งั้นงั้นทำอะไรพี่
ทำไมแล้วเปิดสองเคไม่ถอย
ถอยไม่ได้พลรถตายพลรถตายพลรถตาย
ไปไหน
พลรถตายพลรถตาย
อย่างนั้นนะ
ไม่เอ็กวิ่งจงกรม
พีไปไหนพีไปพีไปไหนมันอยู่นี่ผมมาอยู่
พลรถตายพลรถตาย ยิงทะลุตัวรถเลยวะ
เอ็กขวา
โอ้โห
งั้นงั้นทำอะไรพี่
ทำไมแล้วเปิดสองเคไม่ถอย
ถอยไม่ได้พลรถตายพลรถตายพลรถตาย
ไปไหน
พลรถตายพลรถตาย
อย่างนั้นนะ
ไม่เอ็กวิ่งจงกรม
พีไปไหนพีไปพีไปไหนมันอยู่นี่ผมมาอยู่
พลรถตายพลรถตาย ยิงทะลุตัวรถเลยวะ
เอ็กขวาเวียมไม่ทันแล้ว
เมื่อกี้มีใครเซิร์ฟปิงไหม
ไม่
ไม่รู้อะผมผมอะไร
เมื่อกี้มันเหมือนมีรถถังมาคัน
ผลสรุปแล้วว่าไอเอ็กห้ามเล่นรถถังจนกว่าจะจบ raid นี้
จบแล้ว
กรรมการแตกหมดแล้ว
ไม่ดีแล้ววะทุกคน ขอขอร้อยเปอร์ใหม่ได้ไหม
ร้อยเปอร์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 
เข้าดีแล้ว
รถรถอะไรรถอะไร
ทีแปดสิบ
รถ
ทีแปดสิบที่มีตาแดงอ่ะลืมชื่อละ
ทูแปดสิบยูเอ็มป่ะเอ้ยไม่
มันสแปมอ๋อ
ไม่น่ารอด
ตายแน่แม่งไม่
ให้ผมทำไงเข้าบีหรือว่าดักดักไอทีแปดสิบต่อ
เข้าบีเข้าบีถ้าผมถ้าผมฆ่ามันให้เข้าบีรอแป๊บนึง
รอบนึงใช่ไหม
ขอ mark ร้อยเปอร์อีกทีนึง
เอ่อแพนเซียตายแล้วใครจะไปช่วย
ไม่ร้อยเปอร์แปดสิบ
เห็นแล้ว
โอ้ยชิบหายละ
โอ้มันดักเอสามพันใจเย็น
โอ้ยโดนถัง
เห็นเห็นเห็นไหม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 ไม่
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
มันเมื่อกี้
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เมื่อกี้กล้าพลาดมันโผล่แล้วน่ะ
โอ้ยิง
engine ชิปหายแล้ว
อย่ายิงปืนกลเรียก
ไอ้เหี้ยแล้วโอ้โหโรเตอร์ตายถอยด่วนเลยแล้วต้นไม้มาจากไหนวะโอ้โห โอ้โหต้นไม้ what the fuck แล้วมีฮอด้วย
นี่ก็ฮอแม่งแล้วใช่
โอ้ยอันนั้นแตก ไอ้ฮอริซอนแตก
ยกคัน
โอ้โหมันจากไหนวะ
รู้จักเปล่า รู้จักเปล่าเดี๋ยวมัน
โอ้ตายแน่ไอ้แจ๊บตายแน่ มาแล้วมาแล้วสองลูกเลย อือ
ความรัสเซียยูเครนดีกว่า
อือหือ
ไอ้เหี้ยมันลงสามคำไอ้เหี้ยมันหมดหมดมุกเหรอ
แบบว่าคือมุมแบบไอ้ห่ากูไม่ต้องบินงูยิงมึงได้อะ